จากความตั้งใจของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ในการผลักดันสินค้าชุมชนซอฟต์พาวเวอร์ ผ้าขาวม้าจากชุมชนสู่ตลาดสากล ที่รัฐบาลได้ร่วมกับภาคเอกชนค้าปลีกรายใหญ่ ในเครือเซ็นทรัล เครือสยามพิวัตร เครือเดอะมอลล์ และบริษัทคิงพาวเวอร์ เปิดโครงการไทยเน็ตสเตชัน สินค้าไทยร่วมใจเพื่อชุมชน มุ่งต่อยอด และยกระดับสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นไทยด้วยการจัดแสดงสินค้าไทย ทั้งผลิตภัณฑ์จากผ้าขาวม้า เครื่องจักสานจากกระจูด และผ้าครามจากกลุ่มแม่บ้าน และชุมชนในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ มาจำหน่ายให้กับลูกค้าชาวไทยและชาวต่างชาติ ซึ่งได้เริ่มจำหน่ายตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา ตามศูนย์การค้าชั้นนำต่างๆ และที่สนามบิน เป็นการตอกย้ำว่าประเทศไทย มีผลิตภัณฑ์ที่งดงาม มีการออกแบบที่โดดเด่นไม่แพ้ใคร และได้เชิญชวนแบรนด์สินค้า และแฟชั่นชั้นนำของฝรั่งเศส ได้พิจารณานำสินค้าเหล่านี้สู่ตลาดแฟชั่นของฝรั่งเศสด้วย ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงปารีส สาธารณรัฐฝรั่งเศส จะประสานและผลักดันต่อไปอย่างจริงจัง สำหรับในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต แบรนด์กู๊ดกู๊ด หนึ่งในแบรนด์สินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่ผ่านการพัฒนาคุณภาพ และออกแบบให้ผลิตภัณฑ์แบรนด์ไทย มีความร่วมสมัย สืบสานมรดกทางวัฒนธรรม และสนับสนุนชุมชนไทยให้มีความสุขอย่างยั่งยืน รายได้ทั้งหมดนำกลับไปพัฒนาชุมชนเพื่อรักษาวัฒนธรรมท้องถิ่น ซึ่งเพิ่งได้เปิดตัวสินค้าไป สาขาใหม่ประจำภาคใต้ ตั้งอยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลภูเก็ตฟลอเรสตาชั้น จี โซนฮักไทยจังหวัดภูเก็ต ยกขบวนผลิตภัณฑ์งานคราฟต์ของทำมือสินค้าแฟชั่น จากฝีมือผู้คนในชุมชนต่างๆทั่วไทย มาให้นักช็อปได้เลือกซื้อกันอย่างจุใจ ราคาเริ่มต้นที่ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ
สำหรับแบรนด์กู๊ดกู๊ดนะคะ เราเป็น แบรนด์และเป็นสินค้าที่พัฒนาชุมชน develop สินค้าจากของชุมชนให้ มีสไตล์ แล้วก็มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น อย่างผ้าขาวม้าเนี่ยเราเอาผ้าขาวม้าจากนาหมื่นศรีซึ่งมีเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดตรัง สะท้อนความเป็นธรรมชาติ สะท้อนเอกลักษณ์เฉพาะตัวเป็นลายปลาลายช่อกอหรือว่าลายธรรมชาติต่างๆค่ะ แล้วก็พัฒนาให้เป็นผลิตภัณฑ์ตรงจุดกับกลุ่มเป้าหมายทุกเพศทุกวัยทุกโอกาสค่ะ
โดยกระแสตอบรับจากลูกค้าค่อนข้างดีมาก ที่มาเลือกซื้อผลิตภัณฑ์สินค้าภายในร้าน ส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติกลุ่มยุโรปและจีน ถือเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนสินค้าในชุมชน และเห็นคุณค่าที่ได้ช่วยเหลือสินค้าแฮนด์เมดจากชาวบ้าน และผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส ที่ได้นำสินค้าเหล่านี้มาวางจำหน่ายสู่สายตานักท่องเที่ยว และสร้างรายได้ และหลังจากนี้ทางแบรนด์จะดึงชุมชนเข้ามาให้หลากหลายมากขึ้น
ชาวต่างชาติทุกคนที่ที่เข้ามาในร้านจะทราบว่าผลิตภัณฑ์ทุกสิ่งสินค้าทุกตัวในร้านเนี่ยเป็น handmade เป็นสินค้าที่เราช่วยชุมชนในประเทศไทย ไม่ว่าจะชุมชนจังหวัดอะไรมีสินค้าเด่นอะไร เขาก็จะเห็นคุณค่าและความสำคัญเวลาซื้อไปเขาก็จะรู้ว่าอันนี้ทำมือนะ หรือแม้กระทั่งเราช่วยเหลือคนพิการ หรือว่าผู้ด้อยโอกาสต่างๆค่ะ เราในฐานะแบรนด์ก็ตั้งรับโดยการที่จะเพิ่มชุมชนให้หลากหลายเพิ่มมากขึ้น เพื่อตอบรับกระแสและจำนวนกำลังในการผลิตค่ะ ฝากทุกคนนะคะเข้ามาชมผลิตภัณฑ์ร้านกู๊ดกู๊ดค่ะ ไม่ว่าจะอยู่สาขาที่เซ็นทรัลเวิลด์หรือที่ตลาดจริงใจเชียงใหม่ แล้วก็น้องใหม่ล่าสุดนะคะที่เซ็นทรัลฟลอเรสต้าค่ะชั้น จี อยากให้ทุกคนหันมาเห็นคุณค่าของผลิตภัณฑ์ คนไทยฝีมือคนไทย และช่วยพัฒนาชุมชนของประเทศไปด้วยกันค่ะ
ทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงานจากจังหวัดภูเก็ต